สวัสดีครับวันนี้ผมจะพูดในพระคัมภีร์ ในบท Jeremiah บทที่เก้า ที่เกี่ยวข้องกับการไม่เชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า และการวางใจ ในพระองค์ที่มีผลต่อชีวิตของคนคนนั้น เราจะสังเกตว่าพลพ่ายของพระเจ้า ในสมัยก่อนนั้นก็คือชาวอิสราเอล ที่ได้ อพยพออกมาจากอียิปต์ และก็พยายาม ที่จะ ไปสู่เป้าหมายดินแดนแห่งน้ำผึ้งและน้ำนม เพื่อให้สำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า แต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างการเดินทาง ที่อพยพไปดินแดนสู่น้ำผึ้งน้ำนมนั้นก็มีอุปสรรค มากมาย บางครั้งอิสราเอลก็ได้กระทำผิด เพราะมักจะกบฏต่อองค์ผู้เป็นเจ้า แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็ให้ความเมตตา ใน Jeremiah บทที่เก้านั้นได้พูดถึงการไม่เชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นมีผลต่อชีวิต ก็อย่างเดียวกับชาวอิสราเอล ที่ไม่เชื่อฟัง พระเจ้า ในบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นั้น ก็เกี่ยวข้อง กับผลของการกระทำ และวิกฤตการณ์ปัญหาเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ ควบคุมดูแล ให้เหตุการณ์นั้น จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยพระเจ้า ใน Jeremiah บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสองเขียนว่าจงพูดว่าพระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่า ศพมนุษย์จะล้มลงเหมือนมูลสัตว์ตกตามพื้นทุ่งเหมือนฟ่อนข้าวล้มตามผู้เกี่ยวและไม่มีผู้ใดจะเก็บ ในข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าพระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่าอย่าให้มี ปัญญาอวดในสติปัญญาของตนอย่าให้ชายฉกรรจ์อวดในความเข้มแข็งของตนอย่าให้คนมั่งมีอวดในความมั่งคั่งของตน ข้อที่ยี่สิบสี่ แต่ให้ผู้ อวดอวดในสิ่งคือในการที่เข้าใจและรู้จักเราว่าเราคือพระเยโฮวาห์ทรงสำแดงความเมตตาและความยุติธรรมและความชอบธรรมในโลกเพราะว่าเราพอใจในสิ่งเหล่านี้ พระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้แหละ พระคัมภีร์ใน Jeremiah ข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นั้นพระเยโฮวาทรงตรัสว่าเหตุการณ์วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นั้น มีปัญหา รุนแรงถึง นำไปสู่ความตาย ศพมนุษย์จะล้มลงเหมือนมูลสัตว์นั่นหมายถึงเกลื่อนกลาดไปหมด และ เต็มไปด้วย ศพตามพื้น พื้นทุ่งเหมือนป้อนข้าวล้มตามผู้ที่เกี่ยว วิกฤตการณ์ในปัจจุบันนี้ ผลของสงครามก็เป็นอย่างนั้นครับ ผลผลของการสู้รบก็เป็นอย่างนั้น แม้แต่ภัยพิบัติก็เป็นอย่างนั้น ในข้อที่ยี่สิบสามพระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่าอย่าให้ ผู้ที่มีปัญญานั้นอวดในปัญญาของตนเอง ในโลกปัจจุบันนี้คนมากมายที่อวดปัญญาของของตนเอง แต่ปัญญาของโลกนั้นก็ไม่แน่นอน ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่ แน่นอน อย่าให้ชายฉกรรจ์อวดในความเข้มแข็งของตน พระเจ้ากำลังสอนว่าอย่าประมาทในความแข็งแรงของตนในทางเนื้อหนังเพราะวันหนึ่งเขาจะอ่อนแอลงได้ ก็เนื่องจาก วัยชรา หรือ เจอศัตรู เขาก็ต้องล้มลง อย่าให้คนมั่งมีอวดในความมั่งคั่งของตน เพราะวันหนึ่งเขาก็จะเกิด ความยากลำบากเกิดยากจนได้ ไม่มีอะไรที่แน่นอนตามที่ในหนังสือ ปัญญาจารย์ได้บอกไว้ว่าภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรแน่นอน ในข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าได้บอกว่าให้ผู้อวดอวดในสิ่งคือคือคืออะไรครับ นั่นหมายถึงว่าอวดในความเข้าใจ และรู้จักในพระเจ้า เมื่อรู้จักในพระเจ้าแล้วเราจะต้องเข้าใจ พระองค์ด้วย ทรงสำแดงความเมตตาความยุติธรรมและความชอบธรรมในโลก ให้กับ ผู้ที่ วางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์สามข้อนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้อง จะได้เข้าใจ และที่จะวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในสถานการณ์ตึงเครียดของโลก ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ด้วยภัยพิบัติ ด้วยการเศรษฐกิจตกต่ำ และค่าครองชีพ แม้กระทั่งการดำเนินชีวิต ยากลำบากมากขึ้น เพราะพบอุปสรรค ก็ขอพระเจ้าอวยพรและให้พระคำของพระองค์นั้นเป็นพระพรไปสู่ผู้ที่ฟัง สวัสดีครับ